เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูออก้าซ้อมเจ็ตสกีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เรียกร้องกันมาเหลือเกินครั้งนี้เป็นการซ้อมของป้าป้าด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะกำลังจะไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยนะฮะสนามที่1เลยที่อะไรวะ เนี่ยแหละที่ขึ้นตัวหนังสือเนี่ย สำหรับวันนี้เดี๋ยวให้ลูกฝึกสอนพ่อก่อนฝึกซ้อมเป็นคู่ซ้อมพ่อสำหรับไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยชมกันครับ
Good morning. 1, 2, 3, 4.
โอ้เอา
เอา
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
สนับสนุนโดย ซันดูสซันสกรีนเหมาะกับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกวัน
โอ้ยเฮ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 ้ย
วันนี้มาทำอะไร
ขี่เจ็ตสกี
มาซ้อมเจ็ตสกีอาทาก่อนเลย จะกัดกับหมาซะละ
จะซ้อมเพื่อออก้าจะ แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยเพราะออก้าเป็นโค้ช
ให้ใครไปชิงแชมป์ประเทศไทย
ป๊าป๊ากับออก้า
เฮ้ยออก้ายังไม่ได้ดิออก้าเป็นโค้ชอย่างเดียวโอเค
ก็ป๊าป๊าสั่งให้ออก้าพูด
ว้าย ไม่ acting เลยนี่ พร้อมซ้อมยังครับ เรียกว่าต้องฝึกซ้อมครับเรามีโค้ชครับมือหนึ่งของเรานี่ โค้ชคนนี้เลยนี่เองนี่เอายัง
เอาแล้ว
ไป แล้วช่างประจำตัวไม่มาแล้วเหรอ เอานะฮะมาดูลีลาของไม่ต้องดูลีลานักแข่งดูลีลาของโค้ชดีกว่านะฮะว่าโค้ชก็จะลีลาเป็นไงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไปไม่รอกันเลย ตอนนี้กำลังรอโค้ชอยู่ฮะโค้ช โอ้โห นี่ฮะ โค้ชเรามาแล้วฮะนำชาวบ้านเข้ามาเลย นำมาเลยนะฮะ มาดูลีลาโค้ชกันฮะโอ้โหมาเป็นฝูงเลย มาแล้วโอ้โห ไปเลย นำ อะไรนะ เอาไปเลย อ้าวพอแล้ว ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ไปไหน เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ โอ้โหไม่ยอมเลิกเว้ยเฮ้ยจานกู สำหรับวันนี้ นักแข่งยังต้องยอมแพ้อาจารย์นะ โอ้อาจารย์ไม่ยอมเลิกเว้ยเฮ้ยเอาจริงเว้ย เข็นเองเลยไม่ต้องหามองหาใครเลย เอียงดิเอียงเรือแล้วค่อยเข็น เอียงแล้วค่อยดันลงไป เอียงแล้วดัน ตกรูอาจารย์กูตกรูซะละ
อย่าลืมกด subscribe นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กด love ป๊าป๊า